ไปแล้วนะคะก็ก็กถ้าคุณตรงก็เป็นละครเม่หลวงเม่น้อยที่ตัดสินใจรับเป็นครั้งแรกนะคะก็ยิ่งถ่ายทํามาจนตอนนี้จะถ่ายทําจะจบใกล้จะจบแล้วนะคะก็ยิ่งรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดเลยแล้วก็ดีใจมากๆที่ท,ที่ตัดสินใจที่จะร่วมโปรเจกต์นี้คะ่ะยิ่งเล่นไปก็ยิ่ง ยิ่งเข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ยิ่งมั่นใจว่าเรื่องนี้นอกจากความสนุกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากมันอย่างแน่นอนไม่ได้เฉพาะเพียงเฉพาะอ้าวถ้าพูดตรงๆไม่ใช่เฉพาะมนุษย์เมียแล้วมนุษย์แม่แต่มันสําหรับทุกคนที่ใช้ชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตครอบครัวค่ะก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ภูมิใจจริงๆที่ได้มาเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวพอเล่นแล้วมีหลูไในแบบฉบับของเรางป็ครับให้ได้ทำนิยาม แบบฉบับของใทยนะใช่เอเล่นมาแล้ว <c oughs> มาดูสิว่าเ <c oughs> ขาจะนิยามตรงนี้ยังนนไงบ้างถ้าในแบบฉบับของบัวบงกตนะคะของบัวบงกตก็คือสุดท้ายเราเนี่ยไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรที่ไม่คาดคิดยังไงสุดท้ายสัญชาตญาณของความเป็นแม่มันก็ต้องสู้แต่คราวนี้วิธีการสู้อ่ะในเรื่องก็จะแสดงให้เห็นว่าจริงๆมันมีเทคนิควิธีการสู้ได้หลายแบบจะสู้ในเกมก็ได้นอกเกมก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วสุดท้ายโบวมงกฎก็จะเลือกสู้ด้วยกฎหมายไม่ขอแทรกกับข่าวในวงการที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ไหมครแน่นอนค่ะมันมันแอลเชื่อว่าทุกคนดูแล้วว่าจะรีเลทกับไม่ใช่เฉพาะไม่ต้องไปถึงข่าวหรอก <ừ> ชีวิตส่วนตัวเราเองเนี่แหละหรือคนใกล้ตัวจะชีวิตคู่ของเพื่อนชีวิตครอบครัวของเราของเพื่อนะลรแอบว่ามันมันจะต้องตรงหลายๆคนอย่างแน่นอน,นะคะ่ะค ออใช่ใช่ใช่ฉากนั้นเอาว่ามันก็แบบละครเนาะเรื่องจริงอาจจะไปยิ่งกว่านั้นอีกคือว่าเรามีหรือว่าเรามีสกิลเรื่องที่แล้วมาแล้วเราแบบเรื่องถีบมันก็รู้สึกว่าได้แน่นอนไม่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 เกี่ยวกับสกิลเลยเป็นสัญชาตญาณล้วนเลยแสดงว่าถ้าถือว่าเป็นที่แอลจริงๆแบบในละครอะไรเงี้ยอาจจะทำมากกว่าทีอีกใช่ไหมคือแอปเชื่อว่าบัวบงกฎในเรื่องเนี้ยก็ไม่มีสกิลการถีบใดๆ แต่เมื่อมาถึงจุดนั้นนะมันก็แบบมาเองแล้วแล้วมันก็คงไม่ได้คิดหรอกว่าเราทําได้หรือทําไม่ได้แต่ว่าณจุดที่มันพีคที่สุดตรงน,นั้นก็คงแบบก็องลุยไปเลยอนะไรยงเงี้ยแล้วถ้าเป็นชีวิตจริงีเป็นแค่เจ้นี่การเเราจะทำยังไงมากกว่าีหรือว่า <c oughs> มากกว่ายู่ง <c oughs> ไมลืมไปแล้วอะ <c oughs> อยู่ <c oughs> หลออยู่หัวหลออยู่หัวเออแต่เรือ <c oughs> ร่องนี้ยังยังไม่ถึงเรายังไม่ถึงตัวน้องไม้เลยนะเออเป็นการแบบ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นมิติใหม่เหมือนกันนะสำหรับการที่เรามีความขัดแย้งกันแบบจริงๆแล้วขัดแย้งแบบรุนแรงมากจริงๆแต่ทั้งเรื่องเรายังไม่มีถึงเนื้อถึงตัวยังไม่มียังไม่เคยตกหน้ากันเลยเถอะใช่ค่ะหรือ่าสอนแทรงแง่คิดต่างๆอนะ,ะๆจริงๆงเรื่องชาติี่นี่คือมาเป็นครั้งแรกของเรานะปกติเรื่องละครเราจะไม่ค่อยถึงเนื้อถึงตัวหรือว่าแอคชั่นที่แบบนั้น ก็ถ้านถีบระดับพระเอกก็คงใช่มีหลุดบ้างไหมครับกับวันน่างสัานะไม่มีหลุดเลยไม่มีหลุดเลยเพราะว่าจริงๆมันเป็นฉากยากค่ะก็ดราม่าก็ต้องทำสมาธิทุกคนนะนะคะทุกท่านเราเราก็ไม่กล้าเราก็ไม่กล้าเล่นเพราะคนอื่นก็ก็ทำสมาธิของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่างว่างระหว่างกนหมดปัจจัย่ใครระหว่างใครก็เก็บไว บทที่เขาได้รับมาเราเหมือนใจเคยมาที่สุดพี่คิดสิคะอันี้ตอบง่ายเลยค่ะเวลามีเหตุการณ์อะไรเราต้องเราต้องคนแก่ตัวต่อไปอันนั้นยังไงเขาก็คนนอกถูกไหมเขาไม่จําเป็นต้องดีกับเราก็ได้เพราะว่าเขาคือคนอื่นแต่อันนี้คือคือพ่อของลูกคือสามีของเราเขาควรจะดีกับเราตอนนี้พี่แอฟขหนักใจมากแค่ไหนละครเรารับละครหนึ่งเรื่องมันจะต้องเพิ่มเลเวลความหนักหน่วงขึ้นมปอีก เออไม่ไม่หนักใจค่ะไม่หนักใจพร้อมจะหนักคะ่ะหมายถึงว่าถ้าจะเพิ่มอัพเลเวลอะไรแอปก็พร้อมหมดทุกอย่างค่ะแต่จริงๆเราก็อยากได้หลายๆแบบมากกว่าแสดงว่าพี่แอปเองกับชอบชาเลนจ์ตัวเองใช่ไหมคะกับอะไรที่แบบใครเคยทำก็อยากทำใช่แน่นอนค่ะแอฟรู้สึกว่า <S <S พอเรามาถึงจุดนี้เราอยากทําหลายๆแบบจริงๆมันไม่ได้แปลว่าจะต้องแบบหนักขึ้นไปเรื่อยๆหรอกก็อาจจะสลับจะได้มีหลายๆอารมณ์มีคนไหนที่แอฟอยาก ตอนนี้อยากกลับไปเล่นเบาๆแล้วอยากเล่นแบบเอออยากกลับไปเล่นแบบยิ้มๆหมายถึงสลับกันบ้างอะไรหรือไม่ก็แปลกๆไปเลยตอนนี้ถ้าใครมีโปรเจกต์อะไรแปลกๆแนวๆบอกว่เอาแป๊บหนึ่งเอาแป๊บหนึ่งแต่แต่ไม่หรอกก็แล้วแต่เรื่องถ้าถ้าเรื่องน่าสนุกน่าสนใจก็พอแม่ฝาแม่เรื่องแม่ไปส่วรนรถสวิตมา ทินี้มาค่ะบเป็นไงบ้างคะสนุกมากค่ะลูกสาวอันนี้คือเป็นอะไรเป็นทริปแบบเพื่อลูกสาวเลยโดยเฉพาะเนี่ยค่ะคือความให้สาวสาวอยากจะไปดูมากกว่าอย่างนี้หรอคือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาอยากดูซึ่งเขาก็คิดว่าเราไม่พาไปดูหรอกเขาก็เลยไม่ไม่ได้เคยคิดจะขอหรืออะไรอยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแม่แบบยิ่งลูกไม่ขอก็ก็ยิ่งอยาก ก็ยิ่งอยากทาให้ไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือมันเป็นจังหวะบังเอิญหลายๆอย่างนะคะเพื่อนก็ให้บัตรมาไรเงี้ยค่ะเพื่อนก็เลยชวนไปแล้วก็มีรุ่นพี่ที่จะแบบดูแลที่นู่นอีกอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเออทุกอย่างลงตัวพอดีไม่ลงตัวค่แค่ว่าแม่ต้องลางานแม่ก็เลยลางานค่ะลูกไปสาววิวไว้ไงบ้างเลยคะโอ้โหเขาแบบแฮปปี้สุดๆซึ่งจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เป็นแนวแบบว่าให้ให้ลูกแบบว่า ติดตามผลงานแบบว่านักร้องักแสดงอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยน,นะคะถ้าพูดตรงๆเขารู้สึกว่าเขายังเด็กอยู่แต่อันนี้รู้สึกว่าเออพอรู้ถึงความชื่นชอบของเขาเราก็รู้สึกว่าอ้านี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสําหรับลูกได้ในความแบบเออเขาไม่ได้แบบว่าสวยอย่างเดียวเขาสวยเก่งแล้วก็คือกว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้เขาต้องผ่าน,นบบาอะไรบ้างอะไรเงี้ยน,นี่ก่อนที่จะให้ลูกไปดูให้ลูกทำกันบ้านด้วยนะว่าแบบ กว่าเทเลซิฟจะแบบมาถึงจุดนี้เขาต้องแบบผ่านอะไรมาบ้างเขามีความสามารถอะไรบ้างไม่ใช่แบบไม่ใช่แค่ร้องแค่เต้นนะเขาเล่นดนตรีอะไรเป็นบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้ทำให้ให้ไปรีเสิร์ชแล้วก็มามีวันพรีเซนต์นะคะอ๋อเป็นยังไงบ้างพอมาเนี่ยถ้าพรีเซนต์ผ่านแม่จะพาไปแต่ความจริงมีตั๋วแล้วแหละออแล้วเป็นยังไงบ้างในความพยายามที่เขาไปหาข้อมูลมาเพื่อที่จะเอามาพรีเซนต์เพื่ออะไรเราให้คะแนนเท่าไหร่ อ๋อให้เต็มสิบเลยค่ะเขาแบบเต็มที่มากแล้วก็แบบไปมากกว่าที่เราคิดอีกแล้วก็แบบท่องจำมจไม่ได้บอกไม่พี่แม่แค่แบบอยากให้รู้ให้เข้าใจว่าแบบชีวิตคนคนหนึ่งอะ่ะคือไม่อยากให้เขาเห็นภาพตอนมันสักเซสแล้วว่าแบบโอ้โหระดับโลกมันกว่าเขาจะมาจุดนี้มันผ่านอะไรบ้างคืออย่างน้อยก่อนนี้เขาจะเป็นมีความสุขไปเอ็นจอยอยากให้เขาได้เรียนรู้อะไรบ้างทำให้เขาตื่นขึ้นมาเป็นอะไรใช่ใช่ค่ะแล้วก็มันจะได้มี บางจุดที่ดึงมาแบบเป็นประโยชน์กับชีวิตบ้างตอนจะตอบไปต้องทำแบบนี้ไหมครับก็ต้องดูก่อนต้องดูก่อนจากที่หลายคนจะพทดก็คือแฟชั่นของแม่ไงสายช้านกระโปงแชมพูของแม่ยังไงครับกระโปงสั้นเลยเข่าเลยข่าเออเลยเข่าจริงๆก็ใส่อยู่แล้วแต่แค่นนั้นมันอาจจะมันอาจจะแปลกเพราะว่ามันเป็นแบบเลื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า จริงๆก็ไม่มีอะไรเลยก็แค่แบบเอออยากใส่เป็นแม่ลูกอ่ะใครเป็นคนเลือกนะะใส่เป็นคม่ลใครเป็นคนเลือกเหรอคะก็ช่วยๆกันนะคะช่วยกันอย่าฝังคาเฟ่นะคะคือแบบรู้ขนนี้คุณที่สี่น้องเราก็เคิ่งได้เห็นแอลแบบนี้เอออ๋อแอลก็ไม่เห็นเหมือนกันค่ะแอลก็ไม่เคยบอว่าแต่งธีมเป็นแบบว่าเห็นแล้วตีมเออเวลอยู่ๆก็เป็นสวิฟตี้ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ยแต่ว่าก็คือบรรยากาศในงานไ็เป็นแบบ แต่จริงๆก็ใช่ค่ะบรรยากาศในงานใครๆก็แต่งมันก็ใช่แต่ว่าถ้าตัดภาพมาแล้วแอปไปคอนเสิร์ตนี้คนเดียวแอบคงไม่แต่ง <c oughs> จริงๆก็คือแต่ง,ขงเขาลูกแค่นั้นเลยค่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เราไปก็คือไปอน j o ยกับเขาเราก็อยากให้เขารู้สึกว่าเออเราเต็มที่กับเขาเราเราเป็นเพื่อนเขาได้เอดีกว่าะะเราไม่ได้ปล่อยเขาไปกับเพื่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นเพื่อนเขาได้ยังรู้สึกไบ้างแบบว่าน้องโตจนแบบเป็นเพื่อนดูคอนเสิร์ตกับเราได้แล้ว ไอเนี่ยเป็นประโยชน์เี่แบบกําลังตัดอยู่ยังไม่ได้ลงไอจีเป็นประโยชน์นี้เลยว่าแบบเอ้ยมันมาถึงจุดที่ที่เราฟังเพลงด้วยกันได้แล้วเราไปคอนเสิร์ตด้วยกันได้แล้วเป็นถึงจุดที่นักร้องที่เราฟังมาแล้วตนตอนนี้ลูกๆเราก็ฟังต่อแล้วเราก็ไปได้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็แล้วก็ <Okay. S 1> วกบังเอ,อิญเออเป็นคนเดียวกันที่เรารู้สึกว่าเอออันนี้เราสนับสนุนให้ลูกชื่นชมเป็นตัวอย่างที่ดีได้ยอะไรเยงี้ จุดจุดหนึ่งนะที่ไปเรารู้สึกแบบประทับใจยิ่งกว่าเดิมคือโอเคที่ผ่านมาอาจจะติดตามผลงานเขาก็ตลอดแต่ว่าจุดที่ประทับใจคือสวยและเก่งมากขนาดนั้นแต่ว่าตลอดการดูคือเขาเขาขอบคุณคนดูตลอดเวลาจะรู้รู้สึกว่ามันอ่อนน้อมจังเลยคือมันไม่จาเป็นต้องถนาดมันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าไอจุดพวกนี้ซึ่งแบบเด็กเขาก็สังเกตนะพีใหม่เขาก็ดูเขาก็รู้สึกก็แบบเห็นไหมยูจะเก่งอันดับไหนในโลกแต่ว่า การแสดงออกถึงความแอฟริเชตขอบคุณทุกคนที่มาดูอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นจุดที่น่าชื่นชมแต่ว่าเป็นพี่สาวได้ไม่ใช่แม่แล้วไม่จริงจริงคำนี้ได้บางจังหวะค่ะบางจังหวะก็ต้องคลุกกลับมาเป็นแม่ต้องมีกลูกมีอีร่างลูงมีหลายล่างมากแปลงแปลงหลายล่างมากค่ะก็เกิดนี้เองหลายหลายคนเริ่มตู่วก็ตัวแต่ว่าถูกโกงราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยแ้างขยายบางฉากนมี จริงๆอไม่ไม่ได้เป็นแบบโปรเฟชชั่นอลในการเออในการหาตั๋วเลยอ่ะค่ะก็ <c oughs> คือสุดท้ายมันก็คงเป็นเรื่องของแต่เข้าใจใครๆก็ต้องอยากได้มือแรกกันแลใครๆก็คงไม่อยากไปซื้อต่อแต่ก็เข้าใจว่ามันก็คงกดไม่ทันก็เลยต้องต่อแนะคราวนี้จะต่อจากเว็บไหนหรือใครที่มันไว้ใจได้น,นี่ก็คงต้องเช็คกันแล้วก็รู้สึกแบบ เข้าใจทุกคนเลยว่าไปถึงตรงนั้นมันโอ้โหเราต้องแบบไปต่างประเทศแล้วถ้าจะโดนโกงอะไรเงี้ยก็เข้าใจความรู้สึกจริงจแล้วก็หมนีแอปป่วยไมคะเพราะว่าเขาต้องการบรือคนที na, ่ไปถึงหน้างานเราต้องไม่ได้ไปเดินยาวว่ามีแอปป่วยไม่จำเป็นหมือว่าเราจะมีโกลงอะไรเงี้ยพอดีเพื่อนเป็นบัตรเพื่อนก็เลยเออก็เลยชื่อว่าเหมือนเขาเชิญเพื่อนมาอะไรเงี้ยเพื่อนสแกนเพื่อนหมดเรียบร้อยแล้วก็คิดว่า บรยากาศหน้างานอีกบางคนร้องหนุร้องไห้กันหน้างานเขาไม่ได้เข้าติดตัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นตรงหน้างานก็เห็นในคลิปบ้างค่ะเห็นในคลิปบ้างก็เข้าใจความรู้สึกเลยอย่างที่บอกก็โดยเฉพาะบางคนที่เขาแบบเฝ้ารอมานานอะไรเงี้ยก็ยังทําแบบนี้กันเลยมันมันทั้งเสียเงินเสียความรู้สึกเมี่ยถันเรื่องนึ่งเ้อนยกลงไปเดือนที่แล้วเราที่เราโดนควาส่งเงย้อนยกลงไปเดือนที่แล้วฮะส่งเตอร์ส่งเตอร์แล้วเป็นยังไงบ้างเขาไปเอาเงินเราไปจากไหนไปชื่อเราไปยังไง ไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบเลยก็งงเหมือนกันค่ะว่าเขามีเบอร์ได้ยังไงปกติจะไม่คอยมีเบอร์แปลกโทรมาแต่นี้แล้ววันนั้นก็ดันรับด้วยแต <c oughs> ่นี่คือเขาโทรมาเขาบอกเลยคุณะัอ,อนคุณชื่อเลยหรือว่าเออ,อจำไม่แน่ใจแล้วอ๋อผู้ชื่อผู้ชื่อผู้ชื่อค่ะแล้ว,ลวตอนนีน้ตอบตอบตอไปว่าอะไร ฟังนิดเดียวก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็แค่แบบเปล่าเราก็เลยคุยอยากเขาไปเรื่อยๆก็เขาอยากคุยก็คุยมขาโทรเข้ามาเป็นเบอร์ที่มันะเป็นเบอร์ยาวอ๋อไม่ค่ะไม่เป็นเบอร์ปกติค่ะถ้าเป็นเบอร์แปลกขนาดเป็นเยอะๆอย่างนั้นก็ไม่รับอยู่แล้วค่ะเปียกตกใจว่าเขาไม่รู้จักจอราไม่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 ตกใจ อยากเล่นเราก็เล่นด้วยก็เล่นคุยไปเรื่อยๆมันมีประโยชน์ดีที่สุดมากคุณทำเสียงแอปใช่ไหมแสาเพิ่มคือเขาหมายเขาไม่ได้หมายถึงแอปนี้นะเขาคงไม่ได้รู้จักแอปแต่ว่าเขาหมายถึงแบบเสียเออคือบอกว่าแบบให้ไปเสียค่าปรับอะไรอย่างี้ที่ต่างจังหวัดซึ่งมันไกลมาก อ๋อที่ปลายค่ะบอกให้ไปไปลายภายใน3ามชั่วโมงนี้นี้อ่ะเราก็แบบแอาก็เลยแก้งแบบเออไม่รู้ต้องไปยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยก็คืออ่ะก็เขาอยากคือไม่ใช่อะไรไม,ไม่ไม่ได้อยากไม่ได้อยากที่จะนึกสนุกอย่างเดียวแต่ว่าอยากรู้ว่าปลายทางไปอยู่ที่ไหนมาถึงเขาจะให้ทําอะไรคือตอนนี้แอปอ่านข่าวอยู่ด้วยใช่ไหม่ะที่แชร์ข่าวสาวตรองก็อยากรู้ว่าค,คือเขาจะมีกล,ลเม็ดอะไรของเขาอีกเพื่อเราจะได้เป็นประโยชน์ที่จะอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือจะร้อยไปถึงจุดนั้น แต่ก่อนถึงจุดนั้นก็คือโดนเรื่องนี้ก่อนอเป็นแบบอ๋อคุณแบบแอปเสียงดัดแบบเสียงเหรอเดีด๋ยวโดนอีกข้อหาหนึ่งนะอ,นอะไรอย่างเง <c oughs> ี้ยโอเคค่ะมันมีแอปเทียนทันใช่ไหมไม่ได้เทียน <c oughs> ไม่เสียนไอเขาบอกบ้าๆค่ะก็เสียงหนูเป็นน <c oughs> ี้อยู่แล้วค่ะอย่างแบบแล้วมันมีข้อหานี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเของต่างเองชายช่ยของต่างเองค่ะก็เลยยังไม่ทันรู้ว่าเขาจะให้แบบยังไงโอนเงินเหลืออะไร แค่พูดมาขนาดเบอร์เรายังไม่ได้แบบว่าให้คนแต่ว่าอยู่ไหนเขาก็สุ่มมาเจอรอ็จะได้คือแอบว่าสุดท้ายมันก็มีทางมะค่ะเวลาเราแบบให้ข้อมูลเดี๋ยวนี้เวลาให้ข้อมูลที่ไหนอะเงียมันก็มีบ้างเครื่องพอนีครับพี่แนี่ยแบบมีช่ไหมถ้าเบอร์งานผมจะเจอบ่อยแต่เบอร์ส่วนตัวไม่ค่อยเดี๋ยวว่าสุาย